พลาดไม่ได้กับรายการสยามมงคลสุดสัปดาห์ พบกับเอี้ยงปู่ยีน เซียนพระมือฉมังจากจังหวัดพัทลุง สายตรงอาจารย์นำวัดดอนศาลา ผู้กล้าทุ่มทุนในการเช่าบูชาเหรียญเดียวกว่าล้านบาท เรื่องราวของเขาจะเป็นอย่างไรติดตามได้ในสยามมงคลสุดสัปดาห์
สมัยก่อนนะผมเคยเช่าเนื้อทองคำมานะเสียอาจารย์นำนะ
ครับ
ผมจำนำรถเช่าอะครับ แฟนผมยังบ่นเลยครับบอกว่าโอ้คิดได้ยังไงครับบอกแต่ผมบอกว่าคือความศรัทธาแล้วอีกอย่างคือตรงเนี้ยผมหามาเองด้วยน้ำพักน้ำแรงอะครับ
เหรียญทองคำ
ครับ สมัยนั้นซื้อจะไม่แพงใช่สมัยก่อนซื้อไม่แพงครับ
แบบภาพนี้ใช่ไหมฮะ เนี่ยฮะ ด้านหลังเนี่ยนะฮะ
แต่ก็400,000นะสมัยก่อนซื้อ
17 นาฬิกาศุกร์นี้ ห้ามพลาด
สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับผมเอกอัคคีครับ
ครับผมสุดบรรณภพครับ
กลับมาพบกับเราสองคนนะครับในรายการสยามมงคลสุดสัปดาห์
ครับพิเศษอีกแล้วครับ
พิเศษอีกแล้ว ตอนนี้นะครับเราสองคนก็
ครับ ก็
รุ่งเรือง
อ่านะฮะ
<laughs> เปิดบูธพระ
ก็ไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมเราถึงมีเอาไปกำนันเนี่ยท่านผู้ชมเออ
หรือเปล่า เราพูดเล่นนะครับ
อ่ะ <laughs> ครับ
<laughs> นะครับวัตถุมงคลที่อยู่ตรงนี้ของจริงของแท้
ครับ
สายตรงนะครับ
อืม
ของอาจารย์นำวัดดอนศาลาจังหวัดพัทลุงนะครับซึ่งถือว่าเป็นสุดยอด
อืม ครับ
พระเกจิอาจารย์ของภาคใต้
ครับ
นะครับแล้วถือว่าเป็นพระที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเป็นพระที่มีอภิญญาสูงอีกองค์หนึ่งนะครับ
ครับ ครับผม
สายตรงของท่านเนี่ย
ครับ
ไม่ใช่เราสองคนแน่นอน
ไม่ใช่เราสองคนนะ
นะครับบุคลิกไม่ให้นะครับแต่ว่า
ครับ <laughs> ครับ
มีผู้ที่ต้องบอกว่าเป็นตัวจริงเสียงจริงและเป็นเจ้าของ
ครับ
บูธแห่งนี้นะครับ
อืม
ก็คือพี่เอี้ยงปู่ยีน
ปูยีน
เอี้ยงปู่ยีนเนี่ยเป็นคนที่ต้องบอกว่าทำอะไรทำจริงนะครับและยึดหลักการนี้มาโดยตลอดในการดำเนินชีวิต
อ่าครับ ใช่ ครับ ครับ
ก่อนหน้านี้นะครับเอี้ยงปู่ยีนคือเซียนยีน
เซียนยีนก็คือกางเกงยีน
กางเกงยีน
นะ
ยีนรีวายนะครับอย่างที่เห็นอยู่ด้านนี้นะครับ
ครับ ครับ
เขาสามารถที่จะ ทำตลาดทำราคาได้ถึงตัวละ
อืม
500,000 บาท
อืม
ขายกางเกงยีน1ตัว 500,000 บาท
ก็อยากจะรู้ว่าใส่กางเกงยีนตัวละ500,000แล้วจะเป็นยังไง
ต้องไปถามชาวญี่ปุ่นนะ
นะ ครับ
<laughs> เพราะว่า ลงลึกรายละเอียดเลยนะครับว่ากางเกงยีนแต่ละตัวของรีวายเนี่ยริมแดงริมอะไรเป็นยังไงเนี่ย
อืม ครับ เป็นยังไงบ้าง
ลงลึกรายละเอียดแล้วก็เขาบอกว่าฮือฮามากหนังสือพิมพ์เนี่ยขึ้น
อืม ครับ
ปกเลยขึ้นหน้าหนึ่งเลยนะครับ
อืม ครับ
เมื่อผันตัวเอง
ครับ
นะครับมาสู่แวดวงวัตถุมงคล
ครับ
แวดวงพระเครื่องพระบูชา
อืม อืม
ทำไมเอี้ยงปู่ยีนถึงเลือกที่จะเคารพศรัทธา
พระอาจารย์นำ
พระอาจารย์นะครับและอย่างที่บอกว่า
อืม
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องกางเกงยีนไม่ว่าจะเป็นเรื่อง
ครับ
วัตถุมงคลสายอาจารย์นำวัดดอนศาลา
ครับ
เราสองคนรู้เพียงเป็ด
รู้
เป็นเป็ด
ผิวเผินแค่ผิวขนขน
<laughs> ก็เรียกอะไรนะเป็ดอ่ะบินได้นิดหน่อยว่ายน้ำนิดหน่อย
อืม บินได้ แม่น้ำก็ได้นิดหน่อย
แต่ไม่ลึกนะครับต้องคุยกับสายตรงตัวจริง
อืม ครับ
ก็เรียกว่ายิ่งกว่าเป็นแฟนพันธุ์แท้พระเครื่องซะอีก
อืมใช่
ในสายอาจารย์นำนะครับสำหรับคนนี้
ครับ ครับ
คุณเอี้ยงปู่ยีนเดี๋ยวเราเชิญคุณเอี้ยงมาสนทนากับเรา
ครับ มาสนทนากันเลย
นะครับพี่เอี้ยงครับสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับ
ครับ
ตัวจริงเสียงจริงนะครับเดี๋ยวในช่วงหน้านะครับเราจะลงรายละเอียดลึกกันไปเลยว่า
ครับ อืม
วัตถุมงคลสายอาจารย์นำวัดดอนศาลา
ครับ
เป็นยังไงแต่ตอนนี้ถามนิดนึงจากเซียนยีนทำไมถึงมาเป็นเซียนพระ
ครับผม ครับ ชอบพุทธคุณพระครับแล้วก็เบกาก็เลิกผลิตยีนด้วย <laughs> ย้ายฐานผลิตไปอยู่ในเม็กซิโก
อ๋อ
ถ้าเกิดว่าย้ายฐานผลิตนี้เลิกเล่นเลยเหรอ
เลิกเล่นเลยครับเพราะทุกวันนี้มันไม่มี Made in USA มันมีแต่ Made in Mexico แล้วก็มีกัวเตมาลา South East โดมินิกันอะไรแบบเนี้ย
อ๋อ
อ๋ออ๋อนี่ผมก็เพิ่งรู้นะเนี่ย
นี่แบบ
ครับ
คือพอ
อืม
อเมริกาเลิกผลิตยีน
เรื่องผลิต
คุณเอี้ยงก็เลิกสนใจยีน
เรื่องสนใจ
เลิกเลิกเลยครับเลิกเลยเพราะว่าผมเป็นคนที่
สายรีวายเลย
anti ของก๊อปปี้ครับ ผม เล่นแบบอุดมการณ์ครับ
อืม
มาจากต้นกำเนิดเลยต้อง
ครับ
ต้นกำเนิด
มาจริงๆเลย
ใช่
ต้อง
อืม
คือต้องสายตรงครับจิต
สายตรงเท่านั้น
ครับ
วิญญาณครับ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่
อืม
ก็แล้วแต่ครับทุกอย่างก็ต้องเป็นแบบนี้ครับ
ครับ
จริงจริงจังไปป่ะถามจริง
ไม่ยากครับชีวิตผมว่าคนเรามันมีทางเลือกให้เดินครับ ถ้าเราเลือกเดินในทางที่ถูกต้องมันก็ดีนะครับ
อืม
ครับ
เพราะว่าทุกอย่างของก๊อปปี้ยังไงมันก็คือของก๊อปปี้
ครับ
ของแท้มันก็คือของแท้จะให้
อืม
อืม
เป็นของก๊อปปี้จะเป็นของแท้เป็นไปไม่ได้
อ๋
อ๋
ชีวิตก็เหมือนกันชีวิต
อ
อ
ก็คือต้องเป็นของแท้ครับ
ครับ
คนต้องแท้
คนก็ปี้ไม่ได้นะ
ครับ
คนก๊อปปี้ไม่ได้
ฮะ
นี่คือความเป็นลูกผู้ชายนี่คือความเป็นคนตัวจริงเสียงจริง
ครับ อืม ครับครับ
ทำอะไรต้องทำจริงนะครับเดี๋ยวช่วงหน้าครับคุณผู้ชมเราจะลงลึกรายละเอียดกัน
ครับ
ว่าอาจารย์นำวัดดอนศาลาจังหวัดพัทลุงเนี่ย
ครับ
มีดีตรงไหนทำไมคุณเอี้ยงปู่ยีนถึงก็เรียกว่าทั้งร่างกายชีวิตจิตวิญญาณ กราบสักการะนมัสการท่านนะครับน้อมนำเป็นลูกศิษย์เลยแหละเป็นลูกศิษย์ของอาจารย์นำเลย
ครับ
ครับผม
นะครับแล้วก็วัตถุมงคลของอาจารย์นำวัดดอนศาลา
ครับใช่
มูลค่า
เป็นยังไงบ้างอืมแล้วเท่าไหร่ยังไงอืม
เหรียญละ หลายล้านหรือเป็นล้านบาทเนี่ย ยังไงเดี๋ยวเอาของจริงให้ชมกัน
ครับ
พบกันในช่วงหน้ากับสยามมงคล
สุดสัปดาห์ครับ
แล้วเจอกันครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับกลับมาพบกับเราสองคนนะครับ
ครับ
ในช่วงที่2ของสยามมงคลสุดสัปดาห์
อืม
นะครับสุดสัปดาห์นี้ถือว่าพิเศษจริงๆนะครับ
ครับผม
หลังจากที่ได้ฟังบทสนทนา
ครับ
แล้วก็ฟังเสียงเพลงสดๆจากปายับนะครับพยับคำพันธ์
เมื่อ เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว
เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับสัปดาห์นี้เรายังอยู่ที่พันธิมาวงวาน
ครับ ครับ
นะครับเรียกว่าเป็นอาณาจักรของพระเครื่องพระบูชาที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย
ครับ
นะครับเป็น มาตรฐานที่สุดด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมาก
อืมนะฮะ ครับ
และอย่างที่ทิ้งท้ายไว้เมื่อช่วงที่แล้วนะครับว่าผู้ที่เป็นสายตรง
สายตรงอาจารย์นำ
สายตรงอาจารย์นำ
นะฮะ นะครับ
แล้วก็
ก็คือ คุณเอี้ยงปู่ยีน
แล้ว
ทีนี้ผมก็สงสัยอยู่อย่างหนึ่งนะ
ครับ
ว่า คุณเอี้ยงปู่ยีนเนี่ย คือฉายาเนี่ยบางคนก็มีฉายาใช่ไหมอย่างเช่น
อ่า
ป๋องสุพรรณ
อ๋อ
บอยท่าพระจันทร์อะไรเงี้ยนะฮะแล้วคุณเอี้ยงปู่ยีนเนี่ย
ครับ มายังไง
มายังไง
ก็ต้องถามพี่เอี้ยง
ก็ต้องถามเจ้าตัว
ครับ
ครับ
มายังไงฮะฉายานี้
คือจริงๆแล้วผมเป็นคนที่เล่นยีนมานาน 29 ปี แล้วเล่นตั้งแต่คือเล่นยีนยุคคุณปู่
อืม
ครับ
คุณย่าสมัยรุ่นก่อนสงครามโลกสมัยปี 18 กว่า
อืม
จนมาถึง 19 ฝ่าก็คือยุคโบราณว่าเนอะ
ครับ
อืม
ก็สะสมด้วยแล้วก็ศึกษาประวัติศาสตร์ของยีนด้วยของตั้งแต่นายรีวายศึกษาตั้งแต่คริสโตเฟอร์โคลัมบัสเจออเมริกาดีกว่าผมศึกษามาทุกเรื่องของอเมริกาแล้วก็ศึกษาแบบยีนจริงๆเพราะผมเป็นคนที่คลั่งไคล้ยีน
ครับ
ครับ
ชอบอ่าน แนวของพวกการแต่งกายพวกแนวอินเดียแดงแนวคาวบอย
อืม
คือเป็นคนที่ชอบด้านนี้มาก่อนแล้วก็ศึกษายีนจริงๆจังๆครับผม
อ๋อ ก็คือยีนรุ่นปู่ ก็เลยเป็นปู่ยีน
ปูยีนครับ
เอี้ยงนี่คือชื่อ
อ๋อ
ใช่ครับ
ครับ
อ๋อก็
คือ มีอาจารย์คนหนึ่งเคยบอกว่าเข้าสู่วงการพระน่าจะใช้คำว่าปู่ยีนไปเลยนะ
อ๋
อ๋อครับ
ครับผมครับ
อนะอ๋อนี่คือที่มา
ก็เลยเป็นที่มา อ่าของเอี้ยงปู่ยีน
เออ ครับ
แล้วได้ข่าวว่าเข้าวงการแวดวงเนี่ยพระเครื่องพระบูชาเนี่ย ไม่นาน
ไม่นานครับผมเข้ามาศึกษาแต่ผมเก็บอาจารย์นำมา20กว่าปีเก็บเพราะศรัทธาแต่ว่าเข้ามาศึกษาพระจริงๆจังๆก็แค่ประมาณปีฝ่ายเองได้จากอาจารย์คือคุณพยับกำปันด้วยเป็นอาจารย์ที่สอนวิชาให้แล้วก็สอนวิธีการดูการอะไรให้หลายๆอย่าง
ครับ
ครับ
อืม
ผม ถือว่าเป็นคนหนึ่งที่จังหวะดีครับได้กับพี่ยับมาช่วยแต่บังเอิญผมก็สนิทกับพี่ยับในวงการคาวบอยกันมาก่อน
ครับ อ๋อ
วงการยีนแล้วก็วงการศิลปินเพราะ
อ๋อ
ครับ
ผมอยู่กับพี่หาคาราวานมาก็29ปีกัน
อ๋อ
อ๋อ
ก็เที่ยวกันมาผมก็คลุกคลีคือผมเป็นคนที่ชอบมาด้านนี้แล้วผมเคยร่วมเขียนเพลงเพื่อนเก่าที่บ้านเกิดกับพี่หาคาราวานด้วยอะไรด้วย
ครับ ครับ อ๋อครับ
ก็คือความชอบแนวทางด้านนี้แล้วก็
อืม
ครับ
ครับ
พอเข้าสู่วงการพระ มันเป็นสิ่งท้าทายด้วย
ครับ
อืม
คือถามว่าผมโดนเยอะไหมโดนเยอะครับยุคแรกผมโดนมาก็ร่วมเป็นล้านนะที่โดนเกครับ
อ๋อโดนเก๊ที่บอกว่าโดนเนี่ยเขาบอกว่าคนจะเป็นเซียนได้เนี่ย
ก็ต้องโดนก่อน
ต้อง ต้องโดนมาก่อน
ใช่ใช่
อืม
ต้องเป็นเซียนมาก่อน
ใช่
เซียนนี่คือแบบคนอยากดูพระมากอยากสะสมแต่ดูไม่เป็น
ใช่ ใช่
อืมใช่
<laughs> นะนี่เป็นสับแสงของทางนี้เขา
ครับผม
ครับ
นะแล้วก็ค่อยมาเป็นเซียน
เจ๊ ใช่ใช่ครับ
ครับอืม
นะครับแต่หมดไปเป็นล้าน
บทไปร่วมลานนะครับเพราะว่าผมเอาให้พี่ยับดูก็เค้กเกือบบทเลยครับ
อ๋อ
ก็เลยต้องมาศึกษาใหม่ก็จริงๆแล้วการเล่นอะไรต้องมีครูครับต้องมีอาจารย์
อืม
ถ้าไม่มีอาจารย์เนี่ยจะยากในการที่จะศึกษาครับ
ครับ
ครับ
เพราะถ้าเดินสุ่มสี่สุ่มห้าก็พลาดพลั้งได้เลยเพราะมันจะเสียเวลาแล้วก็
อืม ครับ
คือทุกอย่างเนี่ยมันต้องมีอาจารย์แนะนำแล้วก็มีช่องทางให้ดูแล้วก็ต้องได้เห็นของแท้
อืม ครับ
ครับ
ถ้าทุกอย่างถ้าไม่เคยเห็นของแท้จะไม่รู้เลยว่าไอ้ไหนแท้หรือไหนเก๊ครับ
อืมแล้วทำไมถึงต้องเป็นอาจารย์นำวัดดอนศาลา อาจารย์นำนี่เป็นยังไงฮะความเป็นมาของท่าน
คืออาจารย์นำผมชอบตั้งแต่ตอนที่ผมยังเรียนสมัยเทคนิคอยู่แล้วก็ผมมีประสบการณ์กับชีวิตด้วยอะไรด้วย
ครับ
ครับ
แล้วก็ หลายๆอย่างนะครับแล้วก็เป็นญาติด้วยแล้วก็ความรู้สึกว่าที่ใช้มาก็โดนอะไรหลายๆอย่างมาก็เลยรู้ว่า มันน่าจะศึกษาจริงๆจังๆเขาก็น่าจะเก็บด้วยเพราะว่า คือสมัยวัยรุ่นสมัยเรียนเทคนิครู้สึก
ครับ
จะเกนิดหน่อยเกเรนิดหน่อย
อืม
อ๋อ
ก็เลยเจออะไรหลายๆอย่างเจอวิบากกรรมอะไรมาเยอะ
ครับ
ก็เลย พอเจอตรงนี้ก็เลยรู้สึกว่าพุทธคุณพระมีจริง
อ๋อ
ครับ
อืม
คือเป็นวัยรุ่นสายบู๊
ใช่ครับสายบู๊เลยครับสาย
เออสายบูไม่
<laughs> อยู่สายบู๊ไม่ใช่สาย
บู๊
ใช่สายบุญนะฮะ
บุญ
สายบู๊เลยครับจ้างคนครับ
อ่าสายบู๊
ก็คือ
อ่าครับ
สมัยก่อนนี่ก็คือห้อยเหรียญของพระอาจารย์นำเลย
ใช่ครับผม
ตั้งแต่เรียนแล้ว
ตั้งแต่เรียนแต่ผมก็มาใช้เขี้ยวหมูตันอยู่ด้วยครับเขี้ยวหมูตันของอาจารย์นำครับเพราะว่า
ครับครับ
อืม
สมัยก่อน ทางสายใต้ทางอะไรที่บ้านสมัยก่อนก็จะมียาทรงยาสั่งมีอะไรพวกนี้ครับ
อ๋อ
แล้วก็ใช้พวกเขี้ยวหมูพวกอะไรพวกนี้ก็จะดูดพิษได้จะอะไรได้ก็เจอทุกอย่างครับผมเจอมาหลายๆเรื่องก็แต่ว่าสมัยก่อนเราเป็นเด็กนะแล้วก็
อ๋อ ครับ
ครับ
หาองค์หาอื่นก็ไม่ได้ก็ไม่สามารถที่จะซื้ออะไรที่แบบดีๆได้
ฮะ
ครับ
ก็พอมีโอกาสมีช่องทางก็สะสมแต่ที่ดีที่สุดของอาจารย์นำ
แต่ก็สะสมมาเรื่อยๆ
สะสมมาเรื่อยๆ
อยากให้พี่เอี้ยงเนี่ย ช่วยเล่าให้คุณผู้ชมฟังแบบพอสังเขปว่าอาจารย์นำวัดดอนศาลาเป็นใครยังไงนะครับ สั้นๆครับ
จริงๆอาจารย์นำก็เป็นคนที่อยู่พัทลุงเลยเป็นพระที่ บ้านเดิมก็อยู่แถวดอนนูนนั่นแหละครับ
ครับ
แถวดอนศาลาแล้วก็บวชมาบวชสองรอบบวชรอบแรกไปรอบแล้วก็แต่งงานออกมามีลูกสี่คน
ครับ
มีลูกสี่คนแล้วก็ผู้ชายสองคนผู้หญิงสองคน
ครับ
สมัยตอนที่ผมเรียนหนังสือผมก็อยู่ในบ้านลูกชายของอาจารย์นำ
อ๋อ
ก็ไปนอนอยู่ที่นั่นไปเรียนหนังสืออยู่ที่นั่นครับ
ครับ
ครับ
ก็ได้ศึกษาก็ชอบการปฏิบัติของอาจารย์นำด้วยสมัยตอนที่ผมยังอยู่
ครับ ตอนนั้นท่านเป็นฆราวาส
ตอนไม่ตอนนั้นท่านบวชแล้วครับตอน
อ๋อท่านบวช
ครับผม
ท่านบวชรอบสอง
ท่านบวชรอบสองบวชรอบสองแล้วก็ คือทางที่ทางในหมู่บ้านผมและในจังหวัดพัทลุงในอำเภอควนขนุนเลยเนี่ยนะ
ครับ
สมัยก่อนได้กราบไหว้พระเจ้าอยู่หัวก็เพราะอาจารย์นำคือพระเจ้าอยู่หัวไป ที่วัดแล้วก็พวกผมเดินกันเป็น10
อ๋อ
กิโลเดินมาเพื่อรอเข้าเฝ้า
ครับ เข้าเฝ้า
ครับ
ตรงนั้นนะครับ
ครับ
ก็ถือว่ามันเป็นประสบการณ์เป็นอะไรที่แบบ
ครับ
คือมันติดอยู่ในใจครับเพราะว่าสมัยนั้นถนนก็ยังเป็นลูกรังถนนแดงนะครับ
อ่าครับ
ยังไม่ได้ลาดยางสมัยนี้ครับ
ครับ
ก็ทำให้มีความรู้สึกว่าความลำบากที่เราเดินทางไปตรงนั้นเพื่อที่จะไปรอสิ่งที่เจอ
รับเสด็จ
รับเสด็จสิ่งดีๆอะไรที่ว่าในชีวิตเราครั้งหนึ่งในชีวิตได้สัมผัสได้เจอเนี่ยมันมีความรู้สึกภาคภูมิใจ
ครับ อืม
และพอภาคภูมิใจตรงนี้ก็มีความรู้สึกว่าบารมีของท่านอาจารย์นำก็ถือว่าโอเคเราก็
ครับ
อยากศึกษาอยากจะออกมาใช้อะไรแบบนี้ครับ
ครับคุณผู้ชมครับ พระอาจารย์นำชินวโรนะครับก็ท่านอยู่ที่วัดดอนศาลาอำเภอควนขนุนจังหวัดพัทลุงใช่ไหมครับแล้วก็ถือว่าเป็นพระปฏิบัติที่ได้รับ
ครับผม
การยอมรับมากนะครับ
ครับ
ทั้งในส่วนกลางและก็ ในพื้นที่ด้วย
ครับผม
นะครับแล้วพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินนะครับไปที่วัดดอนศาลาด้วย
ครับผม
นะครับพระอุโบสถของทางวัดก็จะสร้างขึ้นด้วยพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์
ครับผม
นะครับแล้วก็อัญเชิญพระปรมาภิไธย
ครับ
นะครับภปร
พปร
ที่ติดไว้ที่หน้าบันนะครับนี่ถือว่าเป็นพระมหากรุณาธิคุณ
ครับ
อย่างล้นพ้นนะครับต่อชาวพัทลุง
พัทลุงครับ
นะครับแล้วก็พี่เอี้ยงก็ได้ไปมีโอกาส เข้าเฝ้ารับเสด็จรอรับเสด็จด้วย
ครับผม ครับผม
บรรยากาศตอนนั้นยุคนั้นเป็นไงฮะ
โอ้โหตอนนั้นนะ ถนนมันเป็นถนนแดงถนนดินนะครับ
ครับ
มันยังไม่ได้ลาดยางอะไรเนี่ยก็การเดินทางก็ลำบากเพราะผมอยู่แหลมตะโดดเหมือนนี้จากบ้านผมมาก็ประมาณ 7-8 กิโลครับ
ครับ
เดินด้วยเท้าเปล่าครับเดินกันมาเพื่อที่จะรอรับเสด็จตรงนี้เพื่อที่จะครั้งหนึ่งในชีวิตได้เจอสิ่งดีๆ
ครับ ครับ
กับชีวิตอะไรแบบนี้ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์และทำให้ความรู้สึกว่าซาบซึ้ง
ครับ
ในพระมหาธิคุณตรงนี้ด้วยแล้วก็
ครับ
ทำให้มีความรู้สึกว่าบุญบารมีของอาจารย์นำทำให้
ครับ
พวกผมได้มาเจออะไรตรงนี้ครับก็ศึกษาจริงๆจังๆก็ชอบแล้วก็
ครับ ครับ
ผมชอบพุทธคุณของพระด้วย
ครับ
ครับ
คือหลายๆอย่างตรงนี้คืออยากเรียนวิชาด้วยว่าเนี่ยคือชอบแนวนี้ครับ
ฮะ ชอบแนว
ครับ
ศึกษาด้านไสยศาสตร์ไสยเวท
ใช่ใช่ชอบ
พุทธคุณ
ชอบพุทธคุณครับ
ด้านนี้ ครับ
ครับ
ไม่ใช่ไสยศาสตร์ด้านมืดนะเป็น
ครับ
อ่า
ไสยศาสตร์ของพุทธคุณ
ใช่ใช่
พุทธคุณ
นะครับเป็นคาถาอาคมโดยพระเกจิอาจารย์
ครับใช่
ครับ
ใช่ครับ
พระอาจารย์นำเนี่ยจัดสร้างวัตถุมงคลไว้เยอะไหมครับ
ก็ถือว่าพอสมควรนะครับ ก็ค่อนข้างเยอะเหมือนกันเพราะบางรุ่นเนี่ยบางคนก็ไม่ได้ศึกษามาจริงๆจังๆเช่นเหมือนพวกยอดขุนพลหรือปางประธานปรพวกนี้สร้างไว้จริงๆประมาณ30,000องค์ครับถือว่าเยอะ
โอ้30,000 องค์เลยนะฮะ
30,000 องค์ครับ
นี่ถือว่าน้อยหรือ
อืม
ถือว่า
เยอะ
คือนี่เฉพาะพระที่เป็นเนื้อผงนะครับเหรียญก็อีก 20,000แต่ว่า
อ๋อ
เมื่อก่อนไม่มีใครได้ศึกษาจริงๆจังๆเกี่ยวกับเรื่องพระปางประธานพร
ครับ ครับ
พระยอดขุนพลพระ
อ่า
พวกนี้คือคนจะน้อยที่จะมาศึกษาพระกีบบัวพระเนี่ยจริงๆอาจารย์นำตั้งใจทำมากนะ
ครับ
จะให้เวลาทำเข้าพรรษาหนึ่งอ่ะ3 เดือนนะครับ
อืม ครับ 3 เดือนจะสร้างวัตถุมงคลแต่ละประเภทเนี่ย
ครับ
ใช้เวลาพิถีพิถันมาก
พิถีพิถันมากครับเพราะว่าเขาใช้ดินโอยหาดินกันมาดินก็เป็นดิน อุดรูปูอะไรเนี่ยอุดรูหนู
เขาเรียกดินขุยปู
ดินกุยปูอะไรแบบเนี้ย
ครับอืม
ครับ
กุยปูกุยหนูแล้วก็
ครับ
ยังพวกว่านเกิน108ชนิดอีกเขาเอามาบดแล้วก็ ใช้วิธีกรองใช้ผ้าขาวสมัยก่อนกรอง 3-4 ชั้นนะครับเพื่อที่จะเอาความละเอียดของเนื้อนะแล้วมาแช่ในโอ่งนะครับ
อืม ฮะ
แช่ในโอ่งใส่น้ำแล้วทีนี้ก็มาตากแดดอีกเพื่อที่จะ
ครับ
คือพิธีทำเนี่ยมันยากมากแล้วก็